ปรึกษาค่ะแม่ไม่มีเงินจ่ายหนี้นอกระบบจะถูกยึดเลยมาขอให้เราเอารถเราไปขาย เอาเงินใช้ให้แกยืมก่อนรู้สึกแย่ไม่ต้องทำมึงไม่อยากทำมึงไม่ต้องทำรถมึงต้องใช้ เขาสร้างหนี้ก่อหนี้ปล่อยเขารับผิดชอบตัวเขาเองไปมึงทำหน้าที่ของมึงไป เวลามึงจะช่วยเหลือใครแม้แต่เป็นพ่อเป็นแม่มึงก็ตามมึงต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง เขาสร้างความชิบหายเดือดร้อนปล่อยเขารับผิดชอบไป ถ้ารถมึงจำเป็นต้องเป็นยานพาหนะในการดูแลตัวเองไปกู้เงินจนมันเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นมึงปล่อยเขารับผิดชอบถ้ามึงช่วยไปเงินสดได้มึงช่วยเหลือเขาไปแต่อย่าเอาอะไรไปเข้าธนาคารไปค้ำประกันไม่งั้นมันเบียดเบียนเดือดร้อนไปหมดความทุกข์จะตกอยู่กับมึงมึงต้องรู้จักประมาณในการช่วยรู้จักประมาณในการแบ่งปันในการให้มึงไม่ใช่ลูกอกตัญญู แม้เขาจะด่าว่ามึงอกตัญญูแค่ไหนก็ตามแต่มึงทำหน้าที่ของมึงต่อไปยังไงมึงก็ไม่อกตัญญู มึงช่วยอย่างอื่นช่วยด้านอื่นช่วยแบบอื่นไม่จำเป็นต้องเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ เขาสร้างเหตุของเขาให้เขารับผิดชอบตัวเขาเองไป มึงไม่สามารถไปแก้ไขได้ถ้าเขาไปสร้างหนี้อีกล่ะ แล้วใครจะเป็นคนใช้หนี้รถมึงล่ะขนาดหนี้สินที่เขาก่อเขายังไม่มีปัญญาใช้แล้วเขาเอามาเพิ่มหนี้อีกแล้วมันจะเอาที่ไหนมาใช้ สุดท้ายมึงจะเสียรถไปโดยที่มึงมึงมึงไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแล้วรถมึงจำเป็นต้องใช้ในการทำงานหาเงิน เงินมึงจะไม่ยิ่งบกพร่องไปหนักกว่าเดิมหรอมึงจะไม่ยิ่งลำบากลำบนไปกว่าเดิมหรอจำไว้เวลาจะช่วยเหลืออะไรใครต้องไม่เดือดร้อน เออ ส่วนใหญ่สังคมจะปกป้องด้วยคำว่าไม่มีใครเป็นไม่รู้หรอกก็ใช่ไงก็มันเห็นแต่ตัวเอง มึงรู้เนี่ยว่าคนอื่นเขาไม่เป็นคนอื่นเขาก็เป็นแต่เขาไม่เห็นเป็นแบบมึงเลย คนอื่นที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามีเยอะแยะทำไมเขาไม่ดาวแบบมึงอ่ะ เออทำไมมึงดาวกว่าเขาทำไมมึงแย่กว่าเขาทำไมมึงนิสัยแย่เลวกว่าเขาล่ะ เออมันมีหมดแหละคนไม่เป็นไม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามันมีเลวก็มีคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลวก็มี มันมีหมดเท่านั้นแหละดีมีเลวมีมันเป็นเรื่องปกติ แต่อย่ามาพูดว่าไม่เป็นไม่รู้หรอกมึงรู้ได้ยังไงเขาอาจจะเคยจมในความทุกข์หนักหนาสาหัสกว่ามึงก็ได้การเป็นโรคซึมเศร้าการป่วยมึงอย่าถือความเป็นสิทธิพิเศษว่ามึงพิเศษเหนือกว่าคนอื่นคนอื่นต้องปฏิบัติกับมึงพิเศษกว่าชาวบ้านไม่ใช่ เออมึงต้องแก้ไขที่ตัวมึงเองสิ มึงบอกตลอดว่ามึงไม่ต้องการสิทธิพิเศษแต่เวลาใครคุยกับมึงไม่ดีมึงด่าเขามึงบอกว่ามึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้เขาด่าเอาสรุปมึงจะเอายังไงเนี่ยมึงบอกกูสิ นี่ไงกูถึงเรียกว่าโลกดัดจริต โลกเห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง กูไม่ได้ด่าให้มึงรู้สึกไม่ดีกูไม่ได้ด่าให้คนอื่นมองมึงไม่ดีแต่กูกำลังชี้ไปที่ตัวมึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย มึงบอกว่าอ๋อคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ต้องการให้ใครมาใส่ใจไม่ต้องการให้ใครมาถามคำถามอะไรแบบเอาใจเอาอกเอาใจแค่คุยกับเขาปกติ ใช่แต่เวลากูคุยกับมึงปกติมึงยอมรับไม่ได้ไง <coughs> พอเวลามึงยอมรับไม่ได้มึงก็มาพูดกับกูว่าทำไมไม่พูดดีๆอ้าวสรุปมึงจะเอายังไงกูพูดดีๆมึงบอกว่าไม่ต้องพูดดีก็ได้กูพูดไม่ดีมึงบอกว่าต้องพูดดีๆสิสรุปไปไงสรุปสุดท้ายมากลับไปที่ตัวมึงเองเอาใจไม่ได้ เรื่องเยอะ กูด่าอาการของโลกนะกูไม่ได้ตาด่าตัวใครตัวคนนะ กูไม่ได้ยิงตรงไปที่ตัวใครคนใดคนหนึ่งนะกูด่าอาการของโลก ฟังให้มันชัดเจนนะ กูไม่เคยด่าใครจี้ใครไปที่ตัวบุคคลนะเออ ทำไมเวลาเครียดปวดตึงบ่าไหล่สมองเบลอคะ ก็มันกดทับเส้นประสาทไงมันกดประสาทไง กับดักความกตัญญูสงสาร สามีจริงๆคลอดมาได้ไม่เลี้ยง พอลูกหาเงินได้ให้ลูกใช้หนี้ ให้ขอเงินลูกทุกเดือนมึงอย่ามาใช้คำว่ากับดักความกตัญญูเดี๋ยวกูกระโถนตีปากให้ มึงอย่ามาพูด คำว่ากับดักความกตัญญู ความกตัญญูไม่มีคำว่ากับดักมึงอย่ามาพูดกูเห็นไลฟ์โค้ชหลายคนเลยนะพูดคำว่ากับดัก กับดักความกตัญญูแหมกูอยากจะกระโถนตีปากเหลือเกิน ความกตัญญูเป็นความมงคล มึงบอกว่าความมงคลคนเข้าไปติดกับดัก สิ่งที่หาได้ยากในโลกหนึ่งในนั้นคือความกตัญญู ความกตัญญูเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลก มึงกลับบอกว่ากับดัก มึงมีความกตัญญูเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญ แต่ตัวมึงเองไม่รู้จักประมาณในความกตัญญู ตัวมึงเองไม่รู้จักพอประมาณในความกตัญญู ตัวมึงเองไม่รู้จัก คำว่าบริหารจัดการในความกตัญญู ไม่รู้จักทำหน้าที่ในการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น มึงอย่ามาโทษคำว่ากับดักความกตัญญูโทษสันดานตัวเอง ทำไมกูสอนทุกครั้งให้มึงแก้ไขที่ตัวมึงเองอย่าไปโทษพ่อแม่มึงว่าพ่อแม่มึงไม่ดี พ่อแม่มึงไม่ดีเป็นส่วนหนึ่งของความไม่ดีของเขา เขาต้องรับผิดชอบตัวเขาเองแต่มึงต้องเป็นคนดี ไม่ใช่คนเลวคนชั่วมึงจะเลวจะชั่วตามเขา ไม่ใช่สันดานพ่อแม่มึงไม่ดีมึงจะเลวชั่วตามพ่อแม่มึงนี่ มึงต้องแก้ไขตัวเองโทษตัวเองสิ แล้วมึงจะไปติดดับกับดักการกตัญญูทำไม กูไม่เข้าใจอ่ะมึงมีเท่าไหนมึงก็ให้เท่านั้น มึงรู้จักประมาณในการให้อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง มึงจะไปให้จนหมดเนื้อหมดตัวทำไมใครก็สั่งสอนมึงมาว่าต้องให้ทั้งหมด มึงต้องรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์สิ เก็บไว้ส่วนหนึ่งดูแลตัวเองส่วนหนึ่งดูแลครอบครัวตัวเองส่วนหนึ่งแบ่งปันให้พ่อแม่ส่วนหนึ่งมึงแบ่งไม่เป็นเหรอ มึงแบ่งได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเมื่อทำงานหาเลี้ยงชีพมาได้แล้วให้ทำยังไงเอาทรัพย์นั้นที่หาเลี้ยงชีพมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตดูแลตัวเองให้มีความสุขอิ่มหนำคนแรกที่มึงควรให้คือใครตัวมึงเอง หลังจากนั้นค่อยสลับค่อยลงไปที่ใครไปพ่อแม่ไปญาติสาโลหิต ลูกสามีภรรยาไล่กันไปตามลำดับพระภิกษุเนี่ยทีหลังเลยการทำบุญตามวัดวารามสุดท้าย มึงค่อยทำมึงทำที่ใกล้ตัวมึงก่อนที่ทำให้มึงมีความสุขมีเหตุมีผลมีปัจจัยในปัจจุบันอย่ามาใช้คำว่า กับดักความกตัญญูเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากอีผู้ชอบใช้ชุดคำว่า กับดักกตัญญู คนทำความกตัญญูเป็นเรื่องดีแม้เขาจะกตัญญูจนเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองแต่ถ้าเขาทำแล้วมีความสุขในปัจจุบันนั่นเป็นฝ่ายกุศล แต่ใครรู้สึกว่าเริ่มเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองให้หยุด หยุดอะไรหยุดที่มันให้เกินไปให้แต่พอดิบพอดี เรื่องแค่นี้มึงยังเข้าใจไม่ได้ มึงโทษแต่ทำไมมึงติดสันดานโทษคนอื่นวะกูไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมมึงไม่คิดจะโทษตัวมึงเองบ้างวะ ไหนมึงตอบกูที่สังคมปัจจุบันมันเป็นอะไรไปกันหมด มึงให้เงินเยอะมึงก็โทษพ่อแม่มึงว่าพ่อแม่มึงมาขอมึงปฏิเสธไม่เป็นเหรอ มึงให้เมียมึงมากเกินไปเมียมึงล้างผลาญมึงมึงก็โทษเมียมึงว่าเมียมึงขอเงินเยอะเกินไปจนหมดเนื้อหมดตัวทำไมมึงไม่ถามตัวเองบ้างว่ามึงให้ทำไม ลูกมึงล้างผลาญชีวิตมึงมึงมานั่งทุกข์ใจเพราะลูกมึงว่าลูกมึงเนี่ยใช้เงินเกินตัว ล้างผลาญมึงจนมนจะหมดตัว เป็นลูกที่ไม่มีความกตัญญูกตเวที มึงก็โทษลูกมึงว่าลูกมึงไม่รู้จักพอในการใช้เงินแต่ทำไมมึงไม่รู้จักพอในการให้เงินล่ะ เหตุปัจจัยทุกอย่างมันอยู่ที่มึงไม่ได้อยู่ที่ใครมึงจะโทษใครนอกจากตัวมึงเอง ทำไมมึงไม่คิดจะโทษตัวเองบ้างวะ มึงเป็นอะไรกันหมดสังคมในโลกนี้มึงเอะอะโทษแต่ชาวบ้านน่ะคนนั้นทำไม่ดีกับฉันคนนี้ทำไมทำไม่ดีกับฉัน ทำไมพ่อแม่ต้องเป็นพ่อแม่แบบนี้ทำไมลูกต้องเป็นลูกแบบนี้ทำไมสามีภรรยาต้องเป็นคนแบบนี้แล้วมึงอ่ะเป็นคนแบบไหน ทำไมมึงไม่หันกลับมาดูตัวมึงเองบ้างว่าเหตุปัจจัยแห่งความทุกข์มันเกิดจากมึงไม่ได้เกิดจากคนอื่น มึงไม่เอาเหตุปัจจัยเหล่านั้นมาเป็นเหตุปัจจัยในชีวิตมึงมึงไม่ทางมีความทุกข์ได้เลย ทำไมคนอื่นเบียดเบียนเดือดร้อนกันตั้งมากมายทำไมกูถึงไม่มีความทุกข์กับใครเพราะกูไม่สนใจใครกูจึงไม่มีความทุกข์ คนรอบตัวกูจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามกูไม่เคยสนใจใครเลยเพราะอะไรกูสนใจแก้ไขที่ตัวกูเองคนเดียว ส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงกูไม่สนใจขอแค่กูไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นกูจบแค่นั้น กูจึงไม่มีความทุกข์กับใครในปัจจุบัน ใครจะด่าทอต่อว่าจะรังเกียจเดียดฉันกูแค่ไหนก็ตามจะเอากูไปด่าทอต่อว่าแค่ไหนก็ตามมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับกู ใครอยากด่าด่าใครอยากทำลายทำร้ายทำเลย แค่นั้นเลย กูจะไปสนใจเขาทำไมแก้ไขที่ตัวเองจบ มึงโทษอะไรคนอื่นนักหนาไอ้คำว่ากับดักกตัญญูนี่นะเออ ไม่คิดจะแก้ไขตัวเองมันจ้องแต่จะแก้ไขคนอื่นไม่คิดจะโทษตัวเองมันคิดแต่จะโทษคนอื่น กูถึงบอกไงว่ามันดัดจริตไอ้โลกสังคมทุกวันเนี่ย มันโยนความผิดให้ชาวบ้านแต่ไม่เคยโทษความผิดที่ตัวเองเป็นคนกระทำตัวเองทั้งนั้นเป็นคนทำโทษแต่คนอื่นว่าคนอื่นทำไม่ดีคนอื่นทำร้ายฉันฉันเจอครอบครัวไม่ดีตัวมึงดีเหรอ ฮะตัวมึงดีมากนะเหรอมึงโทษแต่การเลี้ยงดูทำให้ชีวิตมึงไม่ดีในปัจจุบันมึงโทษตัวเอง ความไม่มีปัญญาของมึงความไม่มีสติปัญญาสัมปชัญญะของมึง เอออย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยเขาบอกอะไรความอะไรนะความดักดานของมึงเอง ความไร้ค่าของมึงเอง นี่กูชมอาจารย์เฉลิมชัยเลยนะกูจะบอกให้ ที่พูดอ่ะ ความไม่มีปัญญาในการทำงานหาเงินของมึงเองทำให้มึงไม่รวยทำให้มึงจน มึงไม่มีปัญญามึงมันอ่อนค่ามึงมันอ่อนดอย เนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยพูดกูจะบอกให้พูดถูกต้องเป๊ะเลยเพราะตัวมึงเองมึงไม่โทษตัวมึงเองว่ามึงมันอ่อน มึงโทษแต่คนอื่นว่าทำไม่ดีกับมึงเลี้ยงมึงมาไม่ดีพ่อแม่เลี้ยงมึงมาไม่ดีคลอดมึงมาไม่ดีคลอดมึงมาแล้วมึงไม่ยอมเลี้ยงดูมึงมึงอะไรอ่ะมึงไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะ มึงไม่มีคุณค่ามึงไม่มีครอบครัวครอบบ้านครอบครัวบ้านแตกสาแหลกขาดเป็นเด็กกำพร้ามึงเอาแต่ปมด้อยมาเป็นเหตุปัจจัยในปัจจุบัน ทำไมมึงไม่เปลี่ยนตัวเองล่ะมึงไม่มีมึงก็สร้างสิมึงจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไม มึงไม่มีมึงก็สร้างใหม่มึงจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมว่าฉันไม่มีเหมือนเขาเขาไม่มีเหมือนฉันฉันไม่มีเหมือนใครฉันเกิดมาลำบากลำบนพ่อแม่ทะเลาะกันฉันโดนทำร้ายร่างกายมาตลอดชีวิตฉันเลยเกิดมามีสันดานแบบนี้ฉันเอาแต่ใจเพราะว่าครอบครัวฉันไม่ดี มึงไม่เคยโทษตัวเองเลย มึงโทษแต่คนอื่นอย่างเดียวโทษความไม่ได้เรื่องของมึง โทษความเห็นแก่ตัวของมึง โทษความไม่ได้เรื่องของมึง โทษตัวมึงที่มึงเอาตัวเองออกจากความรู้สึกไม่ดีเหล่านี้ไม่ได้โทษตัวเอง กูสอนให้มึงกลับไปแก้ไขที่ตัวเองแต่พวกมึงในโลกกลับไปช่วยกันสอนให้แก้ไขคนอื่น มึงดูเอาละกัน <coughs> ชุดความคิดพวกมึงนะมันวิบัติกันหมดแล้ว นั่งทำตัวเป็นไลฟ์โค้ชสอนชาวบ้าน แต่ตัวมึงเองยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ ตัวมึงเองยังไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำว่าเหตุปัจจัยจริงๆของแต่ละเรื่องแต่ละอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรมาใช้ศัพท์แสงเป็นภาษาอังกฤษให้ดูเป็นผู้มีวิชาการทางรู้ความรู้ในโลกปัจจุบันแต่สอนให้แก้ไขชาวบ้านแต่ไม่เคยสอนให้แก้ไขตัวเองมันจะมีประโยชน์อะไร มึงแก้คนอื่นทั้งโลกมึงแก้ได้เหรอ ฮะมึงไปเจอสังคมนู้นไปเจอสังคมนี้มึงก็วิ่งจะแก้ไขชาวบ้านเขาไม่เคยคิดจะกลับมาแก้ไขตัวเองมึงเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลมึงไม่เคยผิดถูกอย่างเดียว เออ